จังหวัดร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดบูรพาภิราม เนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดบูรพาภิราม เนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ทั้งนี้การจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดบูรพาภิราม เนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในวัดให้มีความสวยงามสะอาดตา วัดบูรพาภิราม เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระพุทธรัตน์มงคลมุนี หรือพระเจ้าใหญ่ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองร้อยเอ็ด ความสูงขององค์พระวัดจากพระบาทถึงยอดเกศสูงถึง ห้าสิบเก้า เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร และมีความสูงทั้งหมด หกสิบเจ็ด เมตร แปดสิบแปด เซนติเมตร กิจกรรมในครั้งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคี ความมีน้ำใจในสังคมไทย รวมถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในการมุ่งทำเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อม สังคม และความเป็นอยู่ให้มีสภาพที่ดี นอกจากนี้ยังเป็นการประสานความร่วมมือในการทำงานระหว่างงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า
นางน้ำอ้อยจันทมูลค่ะ เป็นจิตอาสาของตำบลหนองเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้มาด้วยความมีความสุขค่ะ มาทำงานด้วยจิตอาสา มาทำด้วยใจค่ะ ด้วยใจรัก แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยค่ะ
ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน